โรงเรียนวัดกระดังงาจันทร์ราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลกระดังงา อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด 62 คน มีข้าราชการครูจำนวน 3 คน และครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน ด้านการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน มีการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวมในบางชั้นเรียน เนื่องจากครูไม่ครบชั้น มีการสอนโดยใช้ DLTV ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอนของครู ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการอุไรวรรณ จินดาวงค์ จะใช้รูปแบบการบริหารแบบวงจรคุณภาพ PDCA Plan Do Check Act ในการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนในทุกด้าน โดยครูและบุคลากรทุกคนร่วมกันวางแผนในการดำเนินงาน ร่วมกันทำตามแผน พร้อมทั้งตรวจสอบและวัดผล ตลอดจนการปรับปรุงกระบวนการในการทำงาน โรงเรียนวัดกระดังงา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่มีความเข้มแข็ง มีการจัดการที่เป็นระบบ และชุมชนให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ โรงเรียนได้จัดทำโครงการส่งเสริมหลักสูตรสู่คุณภาพผู้เรียนด้าน RT หรือ Reading Test ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ซึ่งกำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน และนำไปปฏิบัติในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผู้บริหารสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ งบประมาณในการทำสื่อ พัฒนาครูให้มีความรู้ มีทักษะ จัดแหล่งเรียนรู้ในชั้นเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนมีการนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู มีการไต่ถามเรื่องการเรียนของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ผลการทดสอบประเมินความสามารถทางด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2563 นักเรียนมีคะแนนการอ่านออกเสียงได้คะแนนร้อยละ 93.66 การอ่านรู้เรื่องได้คะแนนร้อยละ 97.00 รวมทั้งสองด้านคิดเป็นร้อยละ 95.33 ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2562 จากร้อยละ 64.25 พัฒนาสูงขึ้นร้อยละ 29.41 ถอดบทเรียนกระบวนการจัดการเรียนการสอนยกระดับผลสัมฤทธิ์การประเมินการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยคุณครูสิริยากร ชำนาญอักษร ทักษะการอ่านและทักษะการเขียน คือทักษะพื้นฐานสำคัญในการเรียนรู้สิ่งต่างๆของผู้เรียน ครูจึงเห็นความสำคัญที่จะทำให้ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดกระดังงา สามารถอ่านออกเขียนได้ทุกคน จึงมีการนำกระบวนการ4ขั้นสู่ความสำเร็จ มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน กระบวนการเรียนรู้4ขั้นสู่ความสำเร็จ 1. เรียนรู้ผู้เรียน 2. อ่านเขียนสะกดคำ 3. เน้นย้ำสร้างคำเขียนเรื่องราว และ 4. บอกกล่าวประยุกต์ใช้ ขั้นที่ 1 เรียนรู้ผู้เรียน ในขั้นเริ่มต้น ครูผู้สอนต้องสร้างบรรยากาศเชิงบวกในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกเป็นกันเองกับครูผู้สอน ครูผู้สอนวิเคราะห์คัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล ว่าผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานทางด้านภาษาไทยอยู่ในระดับใด เช่น ความรู้พื้นฐานทางด้านพยัญชนะ สระ เป็นต้น โดยจะจัดผู้เรียนออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มอ่อน เพื่อนำผลการวิเคราะห์คัดกรองมาปรับใช้ในการเรียนการสอน และพัฒนาสื่อการสอนเพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละบุคคล ขั้นที่ 2 อ่านเขียนและสะกดคำ วิธีที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถอ่านเขียนสะกดคำได้อย่างมีคุณภาพ มีอยู่ 4 วิธี คือ 1. แจกลูกให้ผูกจำ ครูผู้สอนจะฝึกให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำ ผ่านทางสื่อการสอนต่างๆ เช่น วิดีโอ เพลง หรือบัตรคำ โดยครูเป็นผู้อ่านนำ เป็นตัวอย่างให้นักเรียนฟัง และให้นักเรียนอ่านตาม 3-4 รอบ วิธีที่ 2 อ่านคำย้ำวิถี เมื่อนักเรียนสามารถอ่านออกแล้ว จากนั้นครูก็จะแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน โดยคละผู้เรียนในกลุ่มให้มีทั้งกลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มอ่อน อยู่รวมในกลุ่มเดียวกัน โดยใช้เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน การที่นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันกับเพื่อน จะส่งผลให้ผู้เรียนสามารถจดจำคำต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้น วิธีที่ 3 คัดลายมือซ้ำอีกที เมื่อนักเรียนสามารถอ่านได้แล้ว จากนั้นครูก็จะให้นักเรียนคัดลายมือ การคัดลายมือจะช่วยให้ผู้เรียนจดจำคำต่างๆได้ และนอกจากนี้ยังเป็นการช่วยพัฒนาลายมือให้ผู้เรียนได้อีกด้วย วิธีที่ 4 การเขียนตามคำบอก การเขียนตามคำบอกเป็นการทบทวนความรู้ และที่สำคัญยังเป็นการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ ว่าผู้เรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่ครูสอนในบทเรียนที่ผ่านมาได้ถูกต้องแม่นยำหรือไม่ ถ้าผู้เรียนสามารถอ่านออกและเขียนได้ถูกต้อง ครูก็จะมีการเสริมแรงทางบวกให้แก่ผู้เรียน เช่น การให้คำชื่นชม การให้ดาว การให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆ ตามแนวคิดของสกินเนอร์ ขั้นที่ 3 เน้นย้ำสร้างคำเขียนเรื่องราว ในขั้นที่ 3 เป็นการใช้เทคนิคฝึกซ้ำย้ำทวน เมื่อผู้เรียนสามารถอ่านและเขียนคำสั้นๆได้ ครูก็จะฝึกให้ผู้เรียนได้นำคำศัพท์ที่เรียนมามาสร้างคำ แต่งประโยค เรียงประโยค เขียนเรื่องสั้น หรือเขียนเรื่องจากภาพ ฝึกการอ่านและสรุปใจความสำคัญ โดยนำสื่อการสอน และนวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อกระตุ้นและดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจง่าย เกิดทักษะการเรียนรู้ได้รวดเร็ว นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ครูผู้สอนจะใช้เทคนิคการสอนตามลำดับขั้น จากง่ายไปสู่ยาก ใช้แบบฝึกเสริมทักษะหลากหลายรูปแบบ เพื่อกระตุ้นกระบวนการคิด โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือกระบวนการเรียนรู้ Active Learning มีการใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบ BBL เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกกระบวนการคิด การวิเคราะห์ ส่งเสริมผู้เรียนให้มีการพัฒนาทักษะไปสู่ศตวรรษที่ 21 เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ที่คงทน และจดจำได้นาน ขั้นที่ 4 บอกกล่าวประยุกต์ใช้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการทดสอบ เพื่อประเมินความสามารถทางด้านการอ่าน RT หรือ Reading Test ส่งผลให้ผู้เรียนมีคะแนนการประเมินความสามารถทางด้านการอ่าน ทั้งการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่อง อยู่ในเกณฑ์ดีมากทุกคน ซึ่งมีความสอดคล้อง และเป็นไปตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ สามารถอ่านออกเขียนได้ทุกคน เมื่อนักเรียนสามารถอ่านออกและเขียนได้ดี ยังส่งผลดีต่อการพัฒนาทักษะทางด้านการเรียนในรายวิชาอื่น ๆ และใช้ในลำดับชั้นเรียนที่สูงขึ้นอีกด้วย ผลการใช้กระบวนการ4ขั้นสู่ความสำเร็จ เรียนรู้ผู้เรียน อ่านเขียนสะกดคำ เน้นย้ำสร้างคำเขียนเรื่องราว บอกกล่าวประยุกต์ใช้ เมื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ทุกคน ผู้เรียนได้ฝึกกระบวนการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน พัฒนาตนเองในทักษะด้านต่างๆ ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข หรือ Happy Learning ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของกระบวนการคิด ทำให้ผู้เรียนเกิดความพึงพอใจในการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ง่ายและรวดเร็ว เป็นความรู้ที่คงทนถาวร สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ